สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ ในช่องวันหยุดหาอยู่หากินครับผม มื้อนี้ที่มาจับ ทากครับผม ไปใส่เบ็ด นี่ผมมาครับ ผ่านผลกับพานไก่ครับ พานไก่กำลังยิงกระต่ายครับ ยึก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 ทำไมเนี่ยนี่ นี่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 ครับผมพานไก่จักอะไรสั่นหัวยึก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 อยู่ นี่ครับ ไก่ ช่องไก่คนหากินครับผม
สวัสดีครับผม
นี่ผ่านผลครับผมชีวิตได้ง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับผม
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยครับผม ทากนี่มันจะอาศัยอยู่ตาม ป่านี่นะครับ ป่าขนุนอยู่ในตามเวลาตอนกลางวันมันจะหลบแดด มันร้อนมันก็จะหลบแดดครับพอตอนกลางคืนมันจะออกมาหากินตามเนี่ยครับแต่มีต้นป่าละกออย่างนี้ต้นบกคุ้ง มันจะออกมาหากินครับผมตอนกลางคืนแต่ว่าช่วงกลางๆมันก็จะบ่มีนะครับเพราะมันมันมันไปบ่ถึงนู่นดอก
กินใบมะละกอ
มันก็อยู่ละแวกนี้แหละครับเพราะว่ามันกินแล้ว กินแล้วมันก็จะเข้าไปหลบแดด
แมน
คือว่าเป็นหม่องอยู่ของมันนั่นนะครับ คือ
นี่มัน
ป้องกันอันตรายของตัวมันพร้อม
นี่แหละมันจะเป็นยา นี่ถ้ายังมาแต่หัวค่ำนี่จะเห็นมันเดินออกมาเลยดิ
นี่ครับผม ก็ยังมีตัวออกมาอยู่ครับนี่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 
เออบางบางตัวก็ยังมาไม่ถึงต้นละกอนี่
นี่นี่บางตัวก็ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวผมถ่ายดูครับผมนี่ครับผม
มันจะมา
นี่บางตัวมันกำลังกำลังเดินออกมาครับนี่
อืม
นี่กำลังออกมาครับ เป็นถาก นะครับ
เออหรือเขาเรียกแมงลิ้นหมา
ผ่านพ้นกำลังเก็บครับ
หรือบางที่ก็เรียกปิงบก บางที่ก็เรียกแมงลิ้นหมาครับ
ครับสภาพมันก็ ก็คือปิงอีหลีแหละครับ
<laughs> ปิงบก
คือปิงแต่ผมจับผมก็ยังเป็นยังไงบุ
สีเยงเยง
อือ น่าขี้เกียจยำมา โอ้นี่ครับผมทุกคนนี่มันมากินเอบักฮุ้งครับบักฮุ้งเนา
เออมันกินได้ทั้งผลของมันและใบของมันครับ
กินเกือบทุกอย่างเป็นของต้นบักฮุ้งครับ ผม
เออมันมันมากินใบละกอครับ
นี่มันไม่ใช่ทางนี่พี่ นี่ครับผม
นี่ถือว่าน้อยดอกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเจอหมูใหญ่มันนี่ครับ เทากหรือแมงลิ้นหมา
อี
หรือปลิงบกครับผมแล้วแต่ท้องถิ่นแล้วแต่จะเรียกเนาะครับเนาะ เอาไปใส่เบ็ดปลาช่อนได้ครับปลาช่อนปลาไหลปลาดุกปลาหมอกินหมดครับผม นะจับกันไปเรื่อยๆเอ่อนี่นะ
ตัวหน่อยคนนี้เอาไหมพี่
โอ้ยไปให้ไก่แล้ว
นี่แล้วไก่นี่แล้วตัวหนึ่งทำไมไม่เอาละไก่ นี่นะท่าน
อันนั้นมันหอยทาก อันนั้นมันหอยทาก
นี่นะ
ไหน
นี่นะไฟส่องอยู่นี่นะ
อ๋อนี่นะ
โอ้ตายนี่ตัวหนึ่งอยู่กับมือพี่
เออนี่ เออนี่เอาอยู่เอาอยู่
นี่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 ตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่นะ
เซียนเซียนกบบอกว่าให้เอาตัวหน่อยๆมาสั่น
นี่นะพี่
ไอ้บ่เห็นไหม
ใกล้ๆนี่ นะ
โอ้หน่อยพูด
โอ้นี่แล้วพอดีเพชรเลย
นี่เลยพอดี
น้อย
มันตัวดำนะ
เอาวะเอาตัวนี้
เอา ดูตัว ใส่ถุงมืออย่างนี้ <laughs> ใช้นิ้วจับคือเก่าครับผมทุกคน
มันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆมันจะมี ใบละกอไม่ค่อยมีไม่มันเขาไม่ตา
นี่ละพี่โอ้ดูดู ดูดูมีการพากันเดินหนีครับ นี่ อย่างไรเลยนี่
อยากให้เซียน จับ
โอ้นี่อย่างไรเลยครับ
ตัวหน่อยพอดูเว้ย
ที่เป็นอาชีเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย ทุกคนครับผม เป็นยังไงบุนี่จับแล้วเป็น
หลายอ่ะเซียนแอดมาดูดิ
โอ้ยบ้านผมเอิ้นว่ามันนักขี้ไก่เดียมไหมเป็นยึกยึกยักยักไปดูครับผมทุกคนตั้งหลายเลยป๊าด หุ่น ม
โอ้ขอไฟหน่อยีเลย
นี่
นี่ครับผม
เขาว่าตัวพานคบบอกว่าตัวสี แดงๆแบบนี้ไม่ต้องเอาดอกว่า
เลือกไม่ได้แล้ว
แต่ว่าก็จับไปคือเก่าแล้วครับ
เลือกไม่ได้แล้ว
นู่นตัวหนึ่ง
ดูใหญ่พด
ใครอยากเอาไปผัดเผ็ดก็อร่อยนะครับผม ส่งชื่อเลยที่อยู่มาเลย เดี๋ยวผมจับส่งไปให้ครับกิโลละ
นี่กำลังออกแบบ
หนึ่งร้อยบาท
อืม
มี ม
มีหน่อยี
อืมอยู่ใต้นี่
โอ้โหน่าอร่อยเลยทุกคน
<laughs>
น่าอร่อยเลย อื้อหือ
มันต้องย่างเลยนี่
แรกเลยตรงนี้
เอาซะเอานี่ เอานี่มันกินไว้ละ
อุ้ย
โถโถโถ
กออยู่นี่ อาหารของมันครับ
ถุง
อาหารของมัน
นี่ดูครับผม
ยอดสุดยอด
เอา
นี่เนี่ยส้มนี่นะพอดีนะ
นี่ครับผม
ยิ่งทำมีใบละกอได้ยิ่งง่ายจับสลัดใส่เลย แต่นี่ยังไม่เห็นใบละกอสด
เดี๋ยวยังไงผมจับก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจีไม่พอกันครับเดี๋ยวไม่พอใส่เบ็ดกันครับ
ไปเดี๋ยวจะไปได้เหยื่อใส่เบ็ดเด้
ถากมันเป็นเมือกครับ นี่ครับพอจับแล้วมันก็จะเป็นเหนียวเหนียวมือครับมันติดกระล่างบ่ออก ล่างยากขึ้นยังครับเขาจับอึ่งนะครับบ่ต่างกันเลยว่าเมือกมันนี่ เหนียวตุย หือ ถุงมือผมก็เอาถุงมือตีเบ็ดมากครับ ใส่แล้วบ่ได้ทิ้งครับผมเดี๋ยวผมเช็ดก่อนนะครับผม เล็งมือจับก่อนครับเดี๋ยวจี เก็บไม่ทัน แล้วจะไม่พอใส่กันครับ แล้วเก็บไปเผื่อกันดาครับผม ไปครับ เก็บก่อนเด้อครับผมทุกคนนี่ก็ตอนนี้ก็ เก็บทากก็ได้พอประมาณแล้วครับผมพอใส่แล้ว เดี๋ยวผม ถ่ายดูครับนี่ผมก็ได้หลายอยู่เนี่ยจับทีหลัง ผลอีกจะพานไก่หนึ่งพานไก่มือเดียวเลยครับ อุ้ย ตกน้ำ เดี๋ยวผมถ่ายดูครับผม ครับผมนี่ครับผมมาดูเหยื่อทากเอ้ยมาดูเออใช่ครับเหยื่อทากเลย <laughs> มาดูเหยื่อทากกันครับผม นี่ครับผมทุกคน นี่
ผลงานผ่านผลครับ
ผลงานผ่านผลครับผม
<laughs> ก็ไม่เอาไปหลายเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าก็เอาไปหลายมันก็ไปทับกันตาย
เอานี่ก็พวกเราจับไปแบ่งๆกันครับ
เอาแค่พอใส่ อืมเอาแค่พอพอใส่
ไอ้ที่ใส่หลายถุงนี่ไม่ใช่อะไรนะครับมันจะไปทับกันตายครับ ของผมก็ได้อยู่ พานไก่ก็ได้อยู่ครับพานไก่กำลังล้างมือครับ
คนละโลนี่แหละมั้ง
ครับ เอ่อเหยื่อพวกนี้เราจะไปใส่เบ็ดกันครับผมใส่เบ็ดสายกันจะกี่มีผลงานบ่มี ฝากติดตามคลิปหน้าครับจะไปเคลื่อนมุ่นบนกัน
ไปล่าช่อนใหญ่
สำหรับ ใช่ครับ
เขาบอกมีแต่ไซส์โลไปดูดูครับผม
มีแต่รุ่นนี้แหละครับ ไอ้ยกโปมือยกโป้ได้นี่ รุ่นแขนครับจักสิมีแต้มบ่ฝากติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พันไก่ล่างมืออยู่ครับ
โอ้ยอีกชั่วโมงนึงกับมาเซ็ต
อีกชั่วโมงหนึ่งครับ
โอ้ย
มาใส่ถุงมือเนาะ
ไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ